เราก็มาถึงแล้วนะคะเพื่อนที่แคมป์เราก็เริ่มที่จะ ต่อฟืนต่อไฟกันเพื่อนกางเต็นท์นะคะ เดี๋ยว Saranya ก็เริ่มค่ะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อน ประมาณนี้นะคะเพื่อน เราก็เริ่มที่จะ เปิดขึ้นไปค่ะ ก็ เปิดส่วนหนึ่งขึ้นมานะคะเพื่อน เรียบร้อยค่ะ
That doesn't go over there till after I put the floorboards down. That's it. That.
ต่อไปเราก็จะวางพื้นก่อนนะคะเพื่อน ประมาณนี้ค่ะ เราจะวางโต๊ะที่นี่นะคะ เป็นพื้นไม้ค่ะเพื่อน ต่อไปก็มาทำกาแฟนะคะเพื่อนยังไม่ได้จัดอะไรเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเก็บของเข้าตู้ค่ะเพื่อน ต่อไปก็ทำกาแฟค่ะเพื่อน น้ำเราก็มาจากบ้านนะคะเพื่อน น้ำที่นี่ใช้ไม่ได้ค่ะ น้ำดื่มเราต้องเอามาเองค่ะเพื่อน กาแฟค่ะ กาแฟก็เพราะค่ะเพื่อน เราก็เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ กาแฟ Saranya ง่ายๆค่ะ อย่างดีเราก็มีกาแฟชงนะคะเพื่อน น้ำเราก็ร้อนแล้วค่ะ กาแฟอร่อยค่ะเพื่อน ทำงานไปด้วยนะคะ กาแฟนี้ต้องมีระหว่าง ขนของค่ะเพื่อน ง่ายๆนะคะ ยังไม่ทำอาหารเที่ยงนะคะ ดื่มกาแฟก่อนอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ Saranya ถึงจะเริ่ม ทำอาหาร